GoLike ไปที่ชอบ
ครับผมตอนนี้ยืนอยู่หน้าบูธโตโยต้านะครับ ซึ่งปีนี้ไฮไลท์ของเขามีหลากหลายมากครับหนึ่งในนั้นก็คือตัว Toyota Veloz นะครับ ซึ่งเราไปรีวิวมาแล้วนะครับไปดูได้ที่เรารีวิวไว้นะครับผมแล้วก็มีครบทุกรุ่นครับไม่ว่าจะเป็นตัวเซียนต้าอัลติสนะครับหรือว่าแม้กระทั่ง เอทีฟนะครับกระบะของเขาแล้วก็รวมถึง Fortuner นะครับแต่ไฮไลท์จริงๆมีอยู่ สอง คันนะครับอยู่บนเวทีเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าไฮไลท์สองคันนั้นมีอะไรกันบ้างครับ ครับผมเรามาดูในส่วนของบูธโตโยต้านะครับ อันนี้ให้ดูรางวัลก่อนเลย รางวัลปีนี้เยอะมากครับ Car of the Year เยอะจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Veloz นะครับ เป็นอ่า crossover เจ็ดที่นั่งนะครับ โอ้โห เครื่องยนต์ พันห้าร้อย แต่ว่าวิ่งกันสนุกสนานมากนะครับ ไฮไลท์จริงๆในส่วนของบูธโตโยต้านั่นคือตัว สอง คันที่อยู่บนเวทีนะครับ ก็ในงานเขาจะมีตัว เอ เอ็ม จี Flash Package นะครับ มี Yaris มีตัว ซี เอช อาร์ นะครับที่เป็นตัว จี อาร์ Sport แล้วนะครับผมคันนี้เนี่ยตกแต่งเป็น จี อาร์ Sport ฝั่ง จี อาร์ Sport เนี่ยก็จะมีหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Toyota Corolla Cross นะครับผม ซี เอช อาร์ Fortuner รวมถึงตัว Levo นะครับแล้วก็เอ่อ Altis นะครับแต่ไฮไลท์อย่างที่เราบอกครับ นั่นก็คือที่มีกระแสมาว่าจะนำมาขายในบ้านเราเร็วๆนี้ครับแต่ว่าตัวที่เห็นนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ ยังไม่ใช่ตัวจริงที่นำจะมาขายนั่นก็คืออ่า Toyota ที่เป็น ev ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็คือตัว Toyota bz โฟร์ เอ็กซ์ Concept นะครับนี่นี่เป็นอ่า ev ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไงหน้าตาข้างหน้าไม่ต้องพูดถึงนะครับ แทบจะไม่มีรูให้อากาศเข้าเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอ่าด้านข้างครับ อันนี้เป็นแม็กขนาดสิบขนาดยี่สิบนะครับแม็กใหญ่จริงๆ bz โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ เป็น electric นะครับเขียนข้างๆว่าตัว electric นะครับ นี่คือไฮไลท์ของ Toyota หกสิบ ปีนะครับ และอีกหนึ่งคันนะครับถ้าเกิดใครที่เคยมาคนที่เคยดูนะครับ ในส่วนของโตเกียวนะครับโอลิมปิกนะครับ นี่คือรถที่เขาใช้ขนทัพนักกีฬานะครับ ผมเป็นรถ ev นะครับนี่เป็นรถแห่งอวกาศนะครับควบคุมได้เป็นอย่างดีนะครับ หน้าตาน่ารักนะใครอยากดูตัวจริงๆนะครับ ได้ก็มาได้ที่งาน motor show นะครับ ครั้งที่ สี่สิบสาม นะครับ มาดูโปรโมชั่นต่างๆของ Toyota ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เนี่ยเห็นหมดเลยนะครับ ในบูธโตโยต้ามีเซนต้านี่เป็นตัวล่าสุดนะครับ ที่นำมาขายกันนะครับ มีในส่วนของ Yaris X-Able นะครับ นี่แล้วมีคันหนึ่งโอ้โหคันนี้นี่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับคนที่ชอบความแรงมอเตอร์สปอร์ตนะครับ นั่นก็คือตัวแต่นั่น นี่เลยครับ ในส่วนของตัว Yaris นะครับที่เป็นตัวแข่ง One Make Race นะครับในงาน จี อาร์ Toyota Gazoo Racing Motorsport One Make Race สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็น Toyota Yaris นี่นะครับใครที่ชื่นชอบ นะครับนี่ จัดเต็ม นะครับสำหรับ บูธโตโยต้านะครับให้ดูช่วงล่างของ Revo Rocco นะครับเดี๋ยวเป็นไง อันนี้ก็คือ บรรยากาศโดยรวมนะครับอันนี้ก็ยังขายดีนะ Hilux Racer นะครับ นี่ นี่ Revo แหม แต่ละคันนี่ สวยงามใช้ได้ครับอันนี้ครับ นอกจากแรงช่วงล่างดีแล้วครับแถมยังประหยัดด้วยครับเพราะเป็นตัว อ่า hybrid นะครับแถมเป็นชุดแต่ง จี อาร์ Sport ด้วย นะครับนี่ นี่ก็เป็นบูธทั้งหมดนะครับของทาง Toyota ในงาน motor show ครั้งที่ สี่สิบสาม นี้นะครับเดี๋ยวเราให้ดูไปเรื่อยๆนะครับนี้เป็น Corolla Cross จี อาร์ Sport นะครับอันนี้ ระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยจำเลยนะครับอันนี้ก็เป็น Fortuner นะครับมี Fortuner อันนี้ ซี เอช อาร์ นะครับ แรงประหยัดช่วงล่างดีนะครับ Veloz เนี่ยคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับใครที่ชื่นชอบรถ เอ็ม พี วี แบบนี้นะครับก็มาได้ครับที่งาน motor show ครั้งที่ สี่สิบสาม ครับที่บูธโตโยต้าครับ
สำหรับคอนเซปต์ของบูธในปีนี้นะครับก้าวเข้าสู่ปีที่ หกสิบ ของ Toyota นะครับ เรามาในคอนเซปต์ของ Toyota ผู้นำยานยนต์ ร่วมขับเคลื่อนอนาคตเพื่อโลกยั่งยืนนะครับก็ ในไฮไลท์ทั้งหมดในบูธนะครับก็จะประกอบไปด้วย สาม โซนหลักๆนะครับโซนแรกก็จะเป็นโซนของ เอ็กซ์ ev นะครับซึ่ง เรามีทั้งรถที่จำหน่ายอยู่ในปัจจุบันนะครับที่เป็นเครื่องยนต์ hybrid นะครับในหลายๆรุ่นของเรานะครับ แล้วก็บนเวทีแน่นอนครับ รถที่กำลังจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ เอ่อเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ bz4x แล้วก็อีกคันหนึ่งเป็น concept car นะครับที่เป็นเอ่อ e-Palette นะครับ ครับผมก็อันนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ที่เอ่อ แสดงให้เห็นนะครับว่า Toyota เนี่ยมุ่งมั่น ที่จะก้าวเข้าสู่พาทุกท่านนะครับร่วมเอ่อร่วมกัน นะครับก้าวเข้าสู่อนาคตด้วยกันนะครับด้วยการเป็นสังคมที่ปลอด ก๊าซมลพิษนะครับหรือว่าเอ่อ carbon neutrality นะครับ เอ่อสำหรับไฮไลท์รถที่เป็นไฮไลท์ของเรานะครับในปีนี้นะครับก็อย่างที่เห็นบนเวทีนะครับก็จะเป็น bz4x นะครับซึ่งคันนี้ก็อย่างที่เรียนนะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น เอส ยู วี ขนาดกลางนะครับ แล้วก็ มาด้วยคอนเซปต์หลักนะครับสี่เราพัฒนารถรุ่นนี้นะครับเพื่อสี่อรรถประโยชน์ด้วยกัน โดยที่คิดถึงลูกค้าเป็นเป็นศูนย์กลางนะครับ เริ่มจาก You and Other นะครับด้วยไซส์รถนะครับ ขนาดห้องโดยสารที่กว้างขวางเนี่ยทำให้ลูกค้านะครับหรือผู้ขับขี่เนี่ยสามารถ enjoy life นะครับหรือว่าใช้ชีวิตร่วมกับ เพื่อนหรือ Family หรือครอบครัวนะครับได้อย่างมีความสุขนะครับ อันที่สองนะครับ You and your car นะครับก็แน่นอนด้วยความที่รถคันนี้นะครับมีสมรรถนะที่ดีนะครับขับสนุก นะครับแล้วก็พร้อมมาด้วยเทคโนโลยีเพราะฉะนั้น ลูกค้าก็จะมีความสนุกสนานในการขับรถนะครับ คอนเซปต์อันที่สามนะครับก็คือ you and environment นะครับแน่นอนด้วยความที่เป็น รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับรถคันนี้ เอ่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะครับ you and society นะครับด้วยความที่รถคันนี้เช่นเดียวกันนะครับบรรจุมาด้วย safety feature เต็มเรียกว่าสเปคเต็มเลยนะครับที่เป็นที่เป็นสเปคที่เกี่ยวกับความปลอดภัย เพราะฉะนั้น รถคันนี้ก็จะอยู่ร่วมกับสังคม นะครับทุกคนก็จะอยู่บนสังคมแห่งความปลอดภัยในการขับขี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นรถคันที่หนึ่งที่เป็นไฮไลท์ คันที่สองนะครับเป็น All New Toyota Veloz นะครับ เป็นรถยนต์ เอ็ม พี วี นะครับ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมกับเกียร์ ซี วี ที ซึ่งให้อัตราการประหยัดน้ำมันถึง สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็เราเพิ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ถึงวันนี้ก็อย่างที่ท่านประธานเรียนเมื่อสักครู่นะครับก็คือเรามียอดจองถึง หนึ่งพันห้าร้อย คันแล้วนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จ เกินเป้าหมายนะครับ รถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์นะครับที่เปิดตัวใหม่ก็คือ ซี เอช อาร์ จี อาร์ นะครับ ซึ่งรถรุ่นนี้ก็แน่นอนสำหรับลูกค้าที่ชอบ ความสปอร์ตนะครับที่มาทั้ง การออกแบบทั้งภายนอกภายในที่เป็นสปอร์ตแล้วก็รวมทั้งสมรรถนะรถที่มีการปรับจูนช่วงล่างนะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการความสปอร์ตแน่นอนนะครับ ซึ่งใน จี อาร์ นะครับถึงวันนี้เนี่ยเรามีทั้งหมด ห้า รุ่นนะครับ ซี เอช อาร์ จี อาร์ เนี่ยเป็นน้องเล็กสุดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ อีกเดือนที่ผ่านมานะครับเราก็มีการเปิดตัว Corolla จี อาร์ ไปนะครับ ถึงวันนี้เนี่ยสำหรับยอดขายของ จี อาร์ ตระกูล จี อาร์ ทั้งหมดของเรานะครับที่มีตั้งแต่ Hilux Fortuner Corolla Cross นะครับ ทำยอดขายไปแล้ว เก้าพัน คันนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณ ลูกค้านะครับที่เป็นแฟนของ จี อาร์ นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ Sienta นะครับเป็นรถที่ ปรับปรุงใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งเติมเต็มมาด้วยอุปกรณ์ที่เป็น Entertainment Package นะครับแล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆกล้องเอ่อสามร้อยหกสิบองศา นะครับ Apple CarPlay เอ่อ Android Auto นะครับก็คันนี้ก็จะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่เป็นครอบครัวนะครับ ที่มีผู้สูงอายุอยู่ด้วยนะครับก็จะอันนี้จะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีครับ ก็จะเรียนเชิญนะครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มาชมงานนะครับเรียนเชิญที่บูธโตโยต้านอกจากรถใหม่ๆนะครับที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับเราก็ยังมีแคมเปญพิเศษนะครับ เป็นดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยพิเศษจาก Toyota Leasing แล้วนอกจากนั้นแล้วถ้าท่านไม่สะดวกมาชมงานนะครับสามารถชมผ่านไลฟ์ของเราได้ด้วยนะครับซึ่งในไลฟ์เนี่ยเราก็จะมีส่วนลดพิเศษนะครับรางวัลละ สามพัน บาทนะครับก็ติดตามได้ทางเอ่อ Official เอ่อ Fanpage นะครับของ Facebook Toyota ครับ ครับผมก็เรียนเชิญนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงสามเมษายนนะครับที่บูธโตโยต้าครับผม
พลังขับเคลื่อนสังคมยุคใหม่ ไร้มลภาวะ พื้นฐานโครงสร้างรถไฟฟ้าเจเนอเรชันล่าสุด พบกับการแสดงรถยนต์ รถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ มาชาร์จพลังให้เต็ม ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
โกไลท์ไปที่ชอบ